โดยภายในงานลูกพระธัมฯวัดพระธรรมกายบอร์คโดประเทศฝรั่งเศส ทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นได้พร้อมใจกันสวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสั่งสมบุญ ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส พร้อมศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายซึ่งทุกท่านต่างร่วมกันปฏิบัติธรรมตามหลักโอวาทของหลวงพ่อธัมมชโยคือ การหยุดใจนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ผ่องใสของใจ ทำให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริง และเป็นทางมาแห่งบุญ ซึ่งบุญที่เกิดจากการหยุดใจนี้จะไปดึงดูดทุกๆบุญที่เราทำมา ให้บังเกิดขึ้นภายในตัวของเรา ดังนั้นบุญจึงเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี พร้อมกันนี้คณะประธานได้น้อมถวายผ้าป่า และถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้มอบของที่ระลึก เพื่อให้ทุกท่านไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ทำร่วมกันในครั้งนี้ ทั้งยังได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีและเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ซึ่งการที่ทุกท่านได้มาทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการสั่งสมบุญให้กับตนเอง และยังเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดนให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปค่ะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารกับบุญ News ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตาม และชมคลิปข่าวสารของบุญ News ทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านสามารถอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ